ไข่เจียวเจหอมๆ กรอบนอกนุ่มในมาแล้วค่ะ กินกับข้าวสวยร้อนๆ จะราดด้วยซอสพริก อร่อยฟินมากๆเลยค่ะ ขั้นตอนการทำก็ง่ายๆ ถ้าอยากรู้วิธีการทำแล้ว เราไปชมพร้อมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊หิวจะพามาทำไข่เจียวเจ เอาไว้ทานที่บ้านกันนะคะ ก่อนจะทำฝากกดติดตามช่อง Jayhiw chillver กันด้วยนะคะ และเรามาเริ่มทำพร้อมกันเลยค่ะ อันดับแรกค่ะ ให้นำเต้าหู้เหลืองแบบอ่อนมาหนึ่งก้อนค่ะ จากนั้นก็ฉีกให้เต้าหู้เป็นชิ้นเล็กๆแบบในรูปค่ะ จะฉีกให้มีชิ้นเล็กบ้าง ชิ้นใหญ่บ้างก็ได้นะคะ สำหรับใครที่หาซื้อเต้าหู้เหลืองไม่ได้ก็สามารถใช้เต้าหู้ขาวแทนได้ค่ะ เมื่อเราฉีกเต้าหู้เหลืองเป็นชิ้นเล็กๆเสร็จเรียบร้อยแล้วก็พักเขาทิ้งเอาไว้ก่อนค่ะ และเราก็จะมาหั่นแครอทกันค่ะ วันนี้ในไข่เจียวของเจ๊หิวก็จะมีใส่แครอทและก็ใส่พริกลงไปด้วยค่ะ ในการหั่นแครอทนี้เจ๊หิวจะหั่นเป็นแบบลูกเต๋านะคะ เพื่อนๆก็สามารถหั่นได้ตามชอบได้เลยค่ะ ใครอยากจะหั่นเป็นชิ้นลูกเต๋าเหมือนเจ๊หิวก็ได้ค่ะ หรือว่าใครอยากจะหั่นเป็นแบบแว่นๆก็ได้นะคะ หั่นได้ตามชอบเลยค่ะ สำหรับปริมาณแครอทที่ใส่ในไข่เจียวเจ เพื่อนๆก็สามารถใส่ได้ตามต้องการเลยค่ะ จะใส่มากใส่น้อยก็ได้ค่ะ หรือใครไม่อยากใส่แครอท จะใส่เป็นอย่างอื่นแทนก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ จากนั้นเราก็จะมาเพิ่มรสชาติของไข่เจียวเจด้วยการใส่พริกค่ะ เจ๊หิวจะใส่พริกลงไปสามเม็ดแบบนี้ค่ะ สำหรับใครที่ไม่ชอบทานเผ็ดก็อาจจะลดปริมาณพริกลงได้นะคะ แต่ถ้าเกิดใครอยากได้เผ็ดกว่านี้ก็สามารถใส่เพิ่มได้ค่ะ เมื่อเราหั่นพริกเสร็จแล้ว เราก็จะมาเตรียมในส่วนของขั้นตอนการทำแป้งค่ะ ใส่แป้งทอดกรอบเจลงไป สามช้อนโต๊ะครึ่งค่ะ ตามด้วยซอสเห็ดหอมเจ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ใครอยากใส่มากกว่า หนึ่งช้อนโต๊ะได้เลยนะคะ ตามด้วยซีอิ๊วขาวเจ ครึ่งช้อนโต๊ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่น้ำตาลทราย ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ สำหรับใครที่ไม่ชอบหวานก็ใส่น้อยลงได้ค่ะ ตามด้วยผงขมิ้นเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา จากนั้นให้นำน้ำเย็นจัด มาใส่ลงไปปริมาณ สองช้อนโต๊ะค่ะ ที่เรานำน้ำเย็นจัดใส่ลงไปนี้ก็เพื่อช่วยให้ไข่เจียวเจ มีความกรอบนอก นุ่มในมากยิ่งขึ้นค่ะ คนให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้าเป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ เราจะคนไปเรื่อยๆ จนกว่าเม็ดแป้งจะละลายแบบในรูปเลยนะคะ ถ้าเจอเม็ดไหนที่ยังไม่ละลายก็ให้เพื่อนๆใช้ช้อนกดเม็ดแป้งลงไปค่ะ แล้วก็คนต่อค่ะ เราจะคนไปเรื่อยๆ จนกว่าเนื้อแป้งจะมีความเนียนๆ ข้นๆ แบบในรูปเลยค่ะ แบบนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเจ๊หิวจะตักขึ้นมาให้ดูนะคะ ว่าจะต้องมีความหนืด แล้วก็มีความเนียนแบบนี้ค่ะ ใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นก็นำเต้าหู้ แครอท แล้วก็พริกลงมาใส่ได้เลยค่ะ เราจะคลุกให้เต้าหู้ แครอท แล้วก็พริก เข้าเป็นเนื้อเดียวกันกับตัวแป้งค่ะ ลงไปผสมอยู่ในตัวแป้งเลยนะคะ เมื่อคนจนส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีเรียบร้อยแล้ว ก็ให้นำจานมาหนึ่งใบค่ะ เป็นจานแบบแบนๆนะคะ เราจะมาขึ้นรูปของไข่เจียวเจกันค่ะ ตักส่วนผสมทั้งหมดที่เราเตรียมไว้ลงในจานค่ะ จากนั้นก็ให้นำช้อน มากดให้ตัวไข่เจียวเจของเราแบนลงค่ะ จัดรูปทรงให้สวยงามค่ะ และให้ความแบนอยู่ในระดับเท่ากันนะคะ ก่อนที่เราจะนำเขาขึ้นไปทอดแล้วค่ะ ใส่น้ำมันลงกระทะเล็กน้อย จากนั้นให้นำส่วนผสมไข่เจียวเจของเราลงมาใส่ในกระทะได้เลยค่ะ ใช้ตะหลิวในการช่วยดันเขาให้ลงมาในกระทะนะคะ จะได้ไม่เสียรูปทรงค่ะ จากนั้นก็ใช้ตะหลิวค่ะในการจัดรูปทรงเขาให้เป็นวงกลมค่ะ ให้มีรูปร่างหน้าตาเหมือนไข่เจียวค่ะ เนื่องจากว่าในวันนี้เราใช้เต้าหู้เป็นส่วนผสมในการทำไข่เจียว แนะนำให้เพื่อนๆใช้กระทะเทฟลอนนะคะ จะได้ไม่ติดกระทะค่ะ จากนั้นก็ทอดให้มีความสีเหลืองทองน่าทานตามชอบได้เลยค่ะ ใครอยากให้ไข่เจียวเจมีความออกกรอบๆเกรียมๆนิดนึงก็ได้ตามชอบเลยค่ะ จากนั้นก็ให้กลับด้านดูค่ะ คอยกลับด้านดูด้วยนะคะ ระวังไข่เจียวเจของเราจะไหม้ค่ะ กลับอีกหนึ่งรอบค่ะ เราก็จะได้ไข่เจียวเจหน้าตาน่าทานแบบนี้ เอาไว้ทานกันที่บ้านแล้วค่ะ ราดด้วยซอสพริกยิ่งอร่อยเลยค่ะ ไข่เจียวเจของเจ๊หิวในวันนี้ก็จะมีความกรอบนอก นุ่มใน หอมอร่อยมากๆเลยค่ะ จากนั้นค่ะเราก็จะมาเพิ่มหน้าตาสีสันด้วยการโรยพริก หรือว่าโรยด้วยขึ้นช่ายก็ได้ค่ะ ตามชอบเลยนะคะ ฝากกดติดตามช่อง Jayhiw chillver กันด้วยค่ะ และรอบหน้าเจ๊หิวมีสิ่งดีๆอะไรมาบอกต่ออีกจะได้ไม่พลาดชมกันค่ะ วันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย